User left your channel.
พรุ่งนี้เรียนเช้า
งั้น เดี๋ยวเข้าไอดีตัวเองไปลง
กลับเมืองกี่ทีก็ไม่ชินกับเพลง
เลยเข้าเลย
เพลงอะไรวะไม่เห็นได้ยินเพลงอะไร
ไม่ได้ยินเหมือนกัน
ไม่ได้เปิดเสียง
ไปก็ได้
ไม่ได้ ไม่ได้เปิดเพลงเหรอ
โอ้ย
อ้าวเราจะไม่ได้ออกเหรอ
โหลดเมืองอยู่เนี่ย
เออ เห็นเห็นออกที่คิดว่ากดไอ้นี่
อ๋อเออว่ะลืม
ล็อกล็อกตามไปแล้วเมื่อกี้ ไปไป
อ้ำแต่เจ็ดน้ำเหรอ
ไปด้วย
น้ำมืดตกขออันหนึ่งที ขาดอันหนึ่ง
ใช่
เจ็ดมือจะเอา
เจ็ดน้ำมีคนจองเจ็ดมือจอง
ง้อ เสียใจ
ไม่เอาหรอก อ้าย พูดถึงก็อยากทำมาเวกพระ
ร้อยสามสามเองฮะจบดัน ผมยังเล่นไม่คล่องเลยมั้ง เหมือนเล่นแบบติดติดขัดขัด
คนเอิร์ธ ใส่เพจเท่านี้ final เท่าไหร่อะคะ
ตันเก้าสิบฮะ
อ๋อ
หกห้า เออหกห้าเออหกห้า
โอเค
อ่าตันแล้ว อืมใช่ฮะ
ตาไหลมีดับเบิลแปดสิบเต็มตัว ผมใส่ได้สองพันแปดอะ
เพราะเหตุผลจากเจ็ดสิบล้านใจคนไทยต้องใช้ทุกลมหายใจเพื่อรับฟัง มองพ่อที่ไร ไม่เคยเห็นพ่อพักผ่อนพ่อรักจึงคอยพร่ำสอนให้พ่อเพียงและอดทน พอเพียงฟุ่มเฟือยหยาดเหงื่อต่างน้ำเพื่อเราทุกคน พ่อไม่เคยจะทิ้งไม่เค ยหยุดพัก ไม่มีใครบอกเราให้รักพ่อ ใช้หัวใจบอกตัวเองเท่านั้น ทุกเรื่องราวเจ็ดสิบปีที่ผ่านไป ที่ทำให้พ่ออยู่ในกลางใจของเรา
ไอ้บอกสิบสองไวจัง
เพราะอะไรคนไทยจึงรักพ่อ เพราะอะไรใช่แค่ฟังเขาเล่ามา เพราะอะไรเราจึงยิ้มทั้งน้ำตา เวลาเธอมอง โปรยยิ้มมาให้กับเรา ถ้าต้องการจะฟังทุกคำตอบ ถามสักคำมีเวลาเท่าไร เพราะเหตุผลจากเจ็ดสิบล้านใจคนไทย ต้องใช้ทุกลมหายใจ
เออยังไม่ได้ลอง
เพื่อรัก
ย้ายได้
อย่าได้ด้วย
มองพ่อที่ไร
ไม่ได้แค่เพจสกิลกับเพจม่วง
ไม่เคยเห็นพ่อพักผ่อนพ่อรักจึงคอยพร่ำสอนให้พ่อเพียงและอดทน
เยอะอยู่นะ
พอเพียงฟุ่มเฟือยหยาดเหงื่อต่างน้ำเพื่อเราทุกคน พ่อไม่เคยจะทิ้งไม่เคยหยุดพัก
หกพันสาม
ไม่ม
หกสามหกเจ็ด
ร้อยีห้า
ใครบอกเราให้รักพ่อ ใช้หัวใจบอกตัวเองเท่านั้น ทุกเรื่องราวเจ็ดสิบปีที่ผ่านไป ที่ทำให้พ่ออยู่ในกลางใจของเรา
ก็เอาเอามาตามไม่ให้เหรอ เป็นไรเนี่ย ครับ ไม่ได้เวกเลย ยังเอาเวกไม่เสร็จเลยเหลืออีกกี่ดันไม่รู้สามดันมั้ง
ตีอยู่ไหนอะ
ข้างใน อยู่ข้างใน
เปิดอันนี้ดิเปิดประตู
กำลังโหลดอยู่ เป็น ยังไม่เคยลองหรอกแต่แต่แต่จะเรียนตัวลองเป็นเกียร์ไงเอ้ยจะเรียนตัวลองเป็นชุด ก็มันมันมันแค่มีมันแค่มีฮิตสองอะแต่มันไม่เหมือนกันสองอย่างอะ
เปิดประตูยัง ไม่เห็นเจอ
ลองใหม่
อืมเปิดแล้ว
มันคือ มันคือฮิตสองเฉยๆอะมันไม่ได้ช่วยอะไรอะ มันช่วยให้มี damage เพิ่มเติม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แค่นั้นเอง
ขอนบอกว่าเขารีเขาแจกรีกิววันไหนนะ
แต่
เห็นมีคนถามในแชทแล้วเขาบอกว่าแจกคนที่สิบแปด
มันมันมีบอกมันมีบอกใน
แต่เขาบอกว่า
patch ด้วยอะมันมีบอกใน patch ด้วยว่า
อืม
อันอันที่มันบอกว่าบังคับหลีอะมันมีตัวแดงข้างบนว่าจะแจกอีกทีวันที่สิบแปด
แล้วมันจะรีให้มาวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่แจกมาทีเดียวเลย
ไม่เขาบอกว่าให้ไปทำเอาเวกรอไปก่อนแล้วค่อยรี
แบบนี้ก็ได้เหรอวะ
อืม
แบบ เผื่อเผื่อรีแล้วไม่ไม่ถูกใจไงลองไปลองเอาลองไปเล่นดูก่อน
ก็แทนที่มันจะแจกมาเลยแล้วทำให้รับได้ถึงวันไหนก็ว่าไปแม่ง
ความ ก็ด้วยความฉลาดของ ซี เอ็ม ไงเรา stream อยู่เหรอโทษโทษเพิ่งได้ยิน
<laughs>
ซี เอ็ม ฉลาดที่สุดครับดีที่สุดแท็บ
ต้องเล่นซ่อนหาด้วยนะ เรียซะเสียงดังเลย
เปิน
เอามาจิ้มไงแทนเข็ม
พยักกิน
เดี๋ยวบัฟให้ใหม่ก็ได้สิบปีเอง
ตุกสัตว์
แต่เลสก็ยังคงเป็นเลสก็ยังกระตุกเหมือนเดิม
กดผิด
มี เอ ที เค
อ๋อมีลูกค้าเลยเหรอ
นี่
เมื่อ reload ไม่ได้ buff ไอ้นั่นแล้ว
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น
หาอันติไม่โดนเลย อ้าวไม่ถึง
เพราะปากวี
รู้ตัวลืมค็อกเทล ว่ามันคูลดาวน์มันนาน โอ้สลามเป็นร้อยอ่ะ
ดึงดึง
แล้วเมื่อกี้ตายเพราะอะไรเพราะตลาด
ตลอด
ไอ้ดึงดึงนี่แหละ
บาย ไม่ตายซะหน่อย
อย่าเรามีภาพเรามี stream ด้วย
ไม่ตายเพราะอย่างอื่นสลามไม่ผิด
ชอบ
ผมตีมันลงแน่
ลาก่อน ต้องรีบฆ่าไม่งั้น
เมื่อกี้ก็ตีเว็บเดียว
ๆลง ลงไปแล้ว
ลาก่อน
เนี่ยตีเว็บเดียวตายหยุดทำไม
เออกูจะหยุดทำไมไม่รู้ ทิ่มตูดมัน
ไอ้ตัวแรกก็เว็บเดียวตัวสองเมื่อกี้ก็สามหลอดโหลดดีจะรอหลอกมาวะ
ตีตี ตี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 
ผมไม่อะไรหยุด กินอ่ะ
เพราะ
ไม่เห็นเจ็บ
ไปด้วย
เต้นหน่อยเต้นหน่อย
ตีเลยตีตี
อ๋ออันนี้มันก็ตีได้
ทำไมขวัญเตะไม่ออก
ตีได้เลยเหรอ
อะ
ตีได้
เพิ่งรู้
ก่อนที่มันจะทุบ
ต้องให้บอกทุกเรื่องเลยไหม
อ่า
อืม
เออ
ต้องบอกทุกเรื่องไหมทำไมไม่เตรียมพร้อม
เออ
โอ้อะบัฟ
ความแผนเราไม่ต้องรับ
ตีข้ามแผนไม่ต้องรับ
เช
อยู่ไหนสิบเอ็ดก็ได้อะ
เจาะแล้ว
โดนไปอันหนึ่งนะ
เออ
สวัสดี
โอ้โห
อะไรอ่ะ
มันไม่โดน
โอ้ยโอ้ย
อ้าวแล้วพวกนั้นเขาเป็นอะไรกัน
นั่นสิ
อ่า
โดนสองที
อ้าวคุณโอ๊ตด้วยเหรอเอ้ยผมไม่ได้ว่าคุณโอ๊ต
อ่า
ฝันว่าฮะเมื่อกี้
ไม่ได้ว่านะ
เกิดใช้แอปเปิลหรือเปล่า
ใครเขาโดนกัน
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ไม่ใช่
ไฟฟ้า
กลัวกลัวไม่ได้ใช้ใจฟ้าไงใช้ซะหน่อย
ลูกค้าบอกรัวๆเลย
ก็ขนาด
เก้าสิบสามเหรอเขาได้สิบ
ขนาดตายไปทีนึงแล้วใจฟ้าก็ยังเยอะกับทุกคนเนี่ย
คนละอันกันนี่หรือเปล่า
เขาได้สิบสามไปแล้ว สิบสามอาวุธหลักอ่ะ โอ้ย
จะสิบสี่ต่อใช่ไหมแต่ว่าลด
นี่กูต้องมา ไปโทรไอ้เหี้ยตัวเนี้ยนะ
เอามาเวกแล้วเหรอ
ไม่ได้เอาเวก
ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นสเปซดิ
มันมันยิงเร็วกว่าเดิมอยู่นะ มันยิงเร็วกว่าเดิมอยู่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอเวกรอหุ่นหุ่นจะตัวก่อน
มันมันปรับไมโทรขึ้นแล้วก็เพิ่มกระสุนอีกตั้งแปดนัด ไมโทร
อะไรคือแปดนัด
มันมีแปดฮิตเพิ่มเติมนะ
อ๋อเหรอเออไม่น่าทำไมมันเหลืองๆเยอะๆแปลก
อะไรเหลืองวะ
อันไออันที่อยู่ข้างข้างนอกอะแต่ไม่ไม่เหมือนไม่ช่วยอะเพราะมันมันไม่ค่อยจะโดนไงถ้าบอสตัวไม่ใหญ่
ๆไอไอตัวการเดียนเมื่อกี้เยอะ
เวลากดสแตนแล้วมันเอามือจับหัวนี่ถ้ามันบล็อกนี่คือคือได้ห้าตลอดเลยใช่ปะ
เออ ถ้าบล็อกช้าหนึ่งวิก็ เหลือสองเลย
อ๋อ สบาย เล่นวินิกัสมาบ่อยแล้ว
เออถ้ารู้จังหวะมันมันน่าจะได้ห้าทุกรอบอ่ะ
นี่ไงไหนๆก็ไหนๆละไหนๆก็ไหนๆมีมีที่จ้างเนี่ย มีคนเขาอยากจ้าง
ปึ้ม
ไหนๆก็เราก็ลงมาขาดคนหนึ่งอยู่แล้วนี่
ได้ดิก็ ปาที่ปาไปที่พื้นเนี่ยแล้วก็ปาไฟทับไปมันจะระเบิดสามร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วมันก็จะไอ้ damage ที่มันจะขึ้นทั้งหมดอ่ะมันจะระเบิดออกมาเลยไม่ต้องรอ เอ้า ทางไหนกันแน่น่ะ ที่เรามาทางนี้เหรอไม่เคยจำได้
ทางนี้ทางนี้ตลอดคนไม่ติดนะ
รู้เหมือนกัน
ไม่รู้ผมดูคนติดเนี่ยคนติดไปทางไหนผมก็ไปอีกทาง
<laughs> นั่นแหละ ตายเลยเปล่า
เมื่อกี้ไม่ได้กดอะไรเลย อ๋อ ยังไม่ทัน เพิ่งอันติไปเพิ่งก้มเอง <laughs> พี่บอมลองปารอบ น้ำแข็ง
อ้าวฮีโร่ level up เลย หกนาที ก็ลูกค้าไงเบลดิ
ลองปาน้ำแข็งไปบนพื้นแล้วค่อยปาไฟทับจริงมันปาไหนก่อนก็ได้อะ
เฮ้ยเซเว่นไนท์ปิดเซิร์ฟวันนี้เหรอ
ปิดวันนี้
หายยังไม่ลงมังกรเลย
ปิดสองตีสองวะตีสองกับตีหนึ่ง
มือตบผมก็ชนะเหมือนกันว่ะ ใช่ใช่รอบรอบไอ้มือตบผมก็ชนะ
มันมือตบมันเหมือนเหมือนจะแปมรัวๆปั๊บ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 สองอัน
ออฟตอบอะไร ออฟตอบอะไรวันเนี้ย
ใช้มือ มันถามว่าอะไรอ่ะคำถามนี้ลืมไปแล้ว
ถามว่า กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยแป๊บ
เซเว่นไนท์ปิดเซิร์ฟวันนี้เลย
ร้อยร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์
จริงๆ Elemental ผมเยอะกว่ามือตบนะ แต่มือตบมันชนะทุก skill อื่นหมดเลยนอกจากนี้
มัวเล่นเซเว่นไนท์เหรอ
ป่า ทวนคำถามให้เฉย
ผมไม่ได้ใส่บวกหนึ่งอ่ะเนี่ย
คุณเขามาเล่นเซเว่นไนท์เร็ว
ๆ No
ตัวน่ารักเยอะ
แค่นี้ก็ไม่ได้นอนแล้ว
เรามายิงกันก็ได้นะคุณโนนะ
อืม แล้วก็อีก
เลิกเป็นมือปราบมังกรเป็นมือปืนกันดีกว่า
อืม
จ้า
คุณโนต คุณโนตวางบอมเนี่ยฮะรออะไร
มันมี item bug อะไรหลุดหลุดมาในเซิร์ฟเดี๋ยวเห็นเขาคุยกันในกลุ่ม ไม่มี bug ไม่ได้เลยใช่ไหมเซิร์ฟเรา
ไอเทม ซี เอ็ม อ่ะนะ
เออไอที่มันกดปั๊บได้ ladder point แสนหนึ่งอะ
หมดสัตว์
แล้วมาทำให้หลุดมาเซิร์ฟจริงได้ไงวะ
อ่านี่เซิร์ฟอะไรอ่ะ
ในเมื่อเซิร์ฟจริงในเมื่อในเมื่อเซิร์ฟจริงกับเซิร์ฟ test มันมันควรจะใช้คนละ patch กัน
จากเอเชียซอฟไหมล่ะอาจจะแค่อันเดียวกันก็ได้
ไม่น่ากด skill นี้เลยเหรอไอ้บอมผมน่าจะ ulti โดดยังไงวะ
ปิดตีหนึ่งหรือตีสองถ้าปิดตีสองก็ ลาก่อน
ไอบีมหกล้าน เอ้ยหกร้อยล้าน
เกี่ยวไง
แบบ มันฮิตเดียวไง ตุ้ม
จะเล็งยากชิบหาย
นอนระยะยาวก็ไม่รู้
ไอ ไอตัวที่มันเข้าใหม่ตัวมันเข้าทีเดียวสามตัวเลยป่ะ
ไม่รู้ไม่ได้ดูแพท ตัวไหนอ่ะ
ไออะไรกลุ่มลูมินัสอะที่มันเป็นอลิเซียแล้วใครอีกวะบาไลอันอะ
ไม่รู้
มึงกดบี้ไปไม่เหลือแล้วเนี่ย
กดแค่บี้กิจกรรมอ่ะมันให้ทำอะไรกูตามนั้นหรอก
เออ
ถ้ากิจกรรมไม่มีบี้ให้กดก็ไม่กดอ่ะ
จองไว้กี่บี้เนี่ย
บับเบิ้ลผมไม่มีกด skill ไม่ได้
ตอนนี้มีสองสามหมื่นกว่า
สามหมื่นเลยเหรอ
อ่า อ่า
ไป ไม่รู้แข่งใครไม่เอาผมเนี่ย
ไม่มี
เหลือง
เสียเงินหมดแน่
เอาไม่สับสน
อ้าว ไม่สับสน
ไปไป
คือมันมันปรับไมโทรแรงขึ้นแล้ว splash เท่าเดิมป่ะหรือ splash เบาลง
ไปน่าจะเท่าเดิม
เบาลง
ผมจำไม่ได้อะ
เนี่ย
เขียวเต็มหน้าเลย ลูกออสฮานะ
ไม่
ที่ฮานะติดนะ
โอ้ สายเงียบ
นี่เล็งอยู่ไง
รอไหมเนี่ยลาก่อน อ๋อ ฟินิชฟินิช
สเปซมันไม่ได้เบาขึ้นหรอกแต่ว่าชักกระสุนมันไม่ได้บัฟแล้ว
ต้องรีบระเบิดทิ้ง
จัดไป
เขาบอกว่าอะไรมันตกจาก Nightmare เยอะอะ แล้วเขาเอาไปปั๊มปั๊มจีปั๊มอะไรกัน คืออะไรงง
อะไรนะ
เขาบอกมันมันมีเหรียญตกจาก Nightmare เยอะมากแล้วมันเอาไปปั๊มจีกันมันเป็นเหรียญที่จี จี เอ็ม เขาเอาไว้ test อะ แม่ง drop drop เป็นกองกองจนแหลกอะ
เหรอ
เขียนอะไรวะ
มันเป็นมันเป็นเหรียญเหรียญ ซี เอ็ม ที่กดแล้วมันได้ point อะไรก็ตามที่เขาตั้งไว้
อ๋อ อะ
ไอ้ฟอร์ทูนคอยเนี่ยเหรอ
เจอเจอปะ น่าจะอยู่บนบนเลยในกลุ่ม
เข้ากลุ่มปุ๊บก็เจอข้างบนเลย
อืม
ดูมั่ง
ยิงไหมไม่ยิงแล้วเหรอ
เพราะอะไรใช่แค่ฟังเขาเล่ามา เพราะอะไรเราจึงยิ้ม